สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอเรื่อง ยาอายุวัฒนะ จากหนังสือวาทธรรมลำนำกวี ของนภาจรี นำเบญจพล
ความหมายของยาอายุวัฒนะ หมายถึง มนุษย์ปรารถนาความมีอายุยาวนาน เสาะแสวงหายามาเสริมสุขภาพ ประดิษฐ์คิดค้นศาสตร์แห่งความยั่งยืนของชีวิต
การบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายมีประโยชน์
ปาล์มเขาหิวแล้วว่าไปหาอะไรกินกันป่ะ
ไปกิน เค เอฟ ซี ดีป่ะอยากกิน เค เอฟ ซี อ่ะ
เฮ้ยกินผักกันดีเปล่าไปกินสลัดกันดีกว่าไหมยิ่งเนี่ยเขากินสลัดมาอาทิตย์นึงแล้วนะมันดีต่อสุขภาพนะไปกินป่ะ
งั้นเอาเป็นฟูจิดีป่ะ
ได้ได้
โอเคงั้นไปกินฟูจิกัน
ป่ะ
ผักจัดเป็นอาหารที่ช่วยย่อยอย่างดี มีคุณค่าทางโภชนาการหลายด้าน ช่วยขจัดสารอาหารที่ตกค้างในร่างกาย ขับถ่ายสะดวก
ปลา เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง โปรตีนในเนื้อปลาจะถูกนำไปใช้ในการเสริมสร้างเนื้อเยื่อและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ
รู้กาลเทศะในการประพฤติ ทำถูกเวลา ถูกสถานที่ ถูกบุคคล เกิดความเหมาะสม
การรู้กาลเทศะ การดำเนินชีวิตของบุคคล กาลเทศะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก กาละคือเวลาที่เหมาะสม เช่น การพูด การแต่งกาย สถานการณ์ตัวอย่าง
เฮ้ยแกขึ้นไปไหว้พระกันไหม
ไปดิ
แล้วไม่ใส่สั้นอย่างนี้จะขึ้นไปไหว้ยังไง มันไม่สุภาพ
เอา ก็นึกว่าไม่ต้องมาไม่ได้มาวัดไงนึกว่าจะไปห้าง
เนี่ยทีหลังแกต้องใส่กางเกงขายาวนะ
ไหนอะใส่แบบไหนอะ
แบบแบบฉันก็ได้
อ๋อเออเออเออโอเคขอโทษละกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปะ
เออ
การแต่งกายไปวัด วัดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จึงควรแต่งกายให้สะอาดเรียบร้อย ไม่มีลวดลายหรือสีฉูดฉาด ไม่รัดรูป กลุ่มเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ